ดีครับชาวเน็ตครับ คนนี้มาตัดผมทรงรองทรงต่ำชื่ออะไรครับ
เตโช
เตโช ชื่อเตโช มาจากบ้านอะไรครับ
ฮะ
มาจากหมู่บ้านอะไร
แจ็คไม่รู้
ไม่รู้แสดงว่ามาจากประเทศเตโชนี่จะเป็นแขกนะครับ
เอ้ย เอ้ย
แขกผู้มาใช้บริการนี่ผมยังไม่ตัดนะครับ เขาจะตัดทรงลงรองทรงต่ำดูนะครับ
แล้ว
ด้านหลังด้านหน้าดู นั่งดูนะครับ เดี๋ยวตัดให้วิธีตัดของช่างอ้อนดูนะครับ รองทรงต่ำผมจะใช้เบอร์2เนี่ยเป็นตัว guideline ดูนะฮะ guideline ขึ้นด้านข้างรองทรงต่ำ ครับ ทำอย่างนี้ไปก่อนรอบหัวนี่ นั่งเฉยๆนะครับนี่นั่งตัวตรงๆนิดนึงนี่ guideline ผมทำอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังครับ เอาเบอร์2นี่กราดเป็น guideline ไปก่อน เพื่อให้ได้แนว ว่ารองทรงต่ำจะไม่สูง ดูนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาผมทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ ทีนี้มาดูวิธีตัด ผมใช้เบอร์1เป็นตัวตัด หลังจากใช้เบอร์2เป็น guideline เอาเบอร์1เป็นตัวตัด เล็มต่ำๆนิดเดียวนี่แค่นี้นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดูนะครับ ผมทำแบบนี้เป็นรองทรงต่ำ โดยที่เราไม่ใช้ เบอร์2เบอร์3อะไรมากมาย ใช้แค่เบอร์2กับเบอร์3นะครับ นี่รองทรงต่ำจะเหนือริมใบหูนิดเดียวดูนะฮะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ใช้เบอร์1เป็นตัวเก็บ อันนี้เป็นวิธีการตัดแบบง่ายๆของช่างอ้อน ช่างกันงาช่างหล่อเนี่ยดูด้านหลังนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู ชัดๆเลย ใช้เบอร์1นี่ติ่งหูนี่นะครับ ติ่งหูทั้งสองข้าง ด้านหลังนี่ก็ทำอย่างนี้ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับแก๊กแก๊กแก๊กขยักขยักหน่อยเคล็ดลับของการตัดคือเราต้องดิ้นปัตเตอร์เลียนตลอดเหมือนเราขับรถเลี้ยงพวงมาลัย มันจะไม่ตกตะลุกแรง เช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครับนี่รองทรงต่ำใช้เบอร์1กับเบอร์2เป็นตัว guideline แล้วใช้ตัวกึบนี่ ดูนะครับ ปึ๊บ กึบอย่างนี้ให้เป็นแนว ด้านหลัง นี่ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันดูนะครับ ทำเช่นเดียวกันด้านบนไม่ต้องเอาออกความยาว2นิ้วถึง3นิ้วครึ่ง จะซอยโดยมือคีบหรือจะซอยโดยหวีก็แล้วแต่ซอยโดยปัตเตอร์เลียนก็ได้ตามอัธยาศัยของส่วนคนที่เป็นช่าง แต่จริงๆมันจะออกมาเป็นรองทรงต่ำ ครับแค่นี้นะครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับรองทรงต่ำดูนะครับ ดูให้ละเอียดเลยครับด้านหน้าด้านหลังครับเนี่ย ที่ตัดนะผมจะใช้เบอร์2เป็นตัว guideline แล้วผมก็จะนำเบอร์1มาเก็บ จนรอบหัวเลยนะครับ นี่ ดูนะครับ เห็นไหมทีนี้ดูนะครับเดี๋ยวเธอ
เออ ที่หมุนให้นี่นะหมุนเวียนมา
ไม่เป็นไรจะหมุนให้มันเข้ากับกล้อง นี่ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ